พี่ๆกำลังพากันประกอบเวทีนะครับ นี่ผู้สรรหาทุกอย่างให้น้องแม็กนะครับพี่น้องผู้ใดอยากเอาของมาฝากน้องแม็กเอามาฝากเลยเด้อเฮ็ดให้อายผู้ย่างผู้แนวเลย หาฟืนหาไฟให้นะครับ นี่คือบรรยากาศหน้างานครับผม บรรยากาศหน้างานรถจอดโอ้ยเรียงกันสายลายครับพี่น้อง เรียงกันสายลายเลยนะครับ ปีนี้รถหมอลำเสียงวิหคครับยี่สิบกว่าคันนะครับ ยี่สิบกว่าคัน พี่คอนวอยเขากำลังตั้งเวทีครับ กำลังตั้งเวที นะครับทุกคนจะกำลังเตรียมพร้อมแผนกไฟแผนกมัน เอ๊ะ ไอ้แต่ง เดินกว้างแห้งครับขนาดก็จะเป็นตลาดนะครับนี่ หลังเวทีก็ สิย่างเข้ามาฟังซ้ายมือคนเบิ่งก็สิเห็น รถนกจอดอยู่นี่แหละครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถขนนะครับ รถขนรถ กระบะหัวโซ่ อันนี้ก็จะเป็นรถล่างรถสุดนะครับ บรรยากาศหลังเวที อันนี้เต้นบ่ทันกลางครับปกติก็สิมีเต้นนะครับ เต้นบ่ทันกลางเพราะว่าทีมงานก็นอนอยู่ ยัง นอนมิดซีรีอยู่ครับตอนนี้ อ้าวแม่ไฟตื่นแล้วติแม่
ครับสวัสดีค่ะ
ครับแม่ไฟตื่นแล้วพี่น้อง
วันนี้มีแม่แม่เพิ่นมาอั่น
<laughs> ตื่นแล้ว ว้าย
ข้าว
ลิงหน่อย
สวัสดีจ้าลูก้
เอ
กอด
ย
สวัสดีครับ
หน่อย พี่ลาได้นอนแต่ไปนี่
จะนั่งหมด แม่ไฟเคยเห็นอหย่างอยู่หันคือจับก่อนจับกุ้มกันเข้าเจ้าอันนั่งกินเนื้อกันตีนั่นเลย
เจ้าเอาบุญ
อ๋อเขาเจ้าเอาบุญเขาเจ้า
พระเจ้าเอาบุญ
เขาเจ้าโสเลปรึกษาหารือกันเรื่อง
ที่
เออ
เส้นทาง
อ๋อ
อ่ามื้ออื่นเขาออกจากโคราชมิตรโชเฟอร์ได้ราคานั่น
มันสิ
ที่
มันสิไกลบันไดมันเล่นนับกิโล
เออ ออก
อ๋อ
อยู่
จากโคราชจะไปเส้นใดเขาจังสิไปยโสธรมันจังสิไกลอิหยังประมาณเนี้ยค่ะ
เออ เออ
โอ้
มันเป็นเรื่องปกติของโชเฟอร์เขา
ฮะ
ครับ
ก็สิมีสตอมีกำนันแพเป็นตัวหลักพ่อใหญ่เกียรติไป
เออ
อืมอืมอืม
จังซี่
ว่าแล้วแต่ว่าเราสิไปแหละ
อ๋อ ปกติแม่แม่ครัวพูดได้แบบปรึกษานำเขาปะ
แม่ครัวพุ่นนี่ก็ บ่แม่นสิไปอยู่บ่ค่ะ แผนกแม่ครัวก็สิส่งตัวแทนไปเพราะว่าแม่ครัวก็ต้องได้แวะซื้อของ
เออ เออ เออ
อ่าแวะซื้อของต่างๆแม่บ่ถนัดเรื่องจังซี่แม่นอนอย่างเดียว
ไม่ไปเลยได้ไปปรึกษาเพิ่นบ่ <laughs>
แม่ แม่ไม่ได้นอนกับกินกาแฟ
แม่น
เพิ่นมีอั่นผัดหมี่มาได้แม่
จ้า
มีผัดไทยผัดหมี่แล้วก็อั่นตำบักหุ่งแม่เฮ็ดสู่กินแม่ฮัก
แม่ย่างไปเล่นนำเพิ่นอยู่
ครับ
โอ้
จะตื่นเร็วแท้แม่
โอ้ยมันสิบ่ายสามแล้วเนาะ
ติ เด็กน้อยก็นอนทั้งรถตินี่
เขาลงไปนอนวัดหมดมันอยู่บ่ได้มันร้อน
อีหน่อยแตกกันไปอาบน้ำ
อืม
ผู้เฒ่าบ่นอนโดนปานนั้นเด้บ่าย
หลังเวทีครับพี่น้อง
บ่ายโมงนี่แม่ก็ตื่นแล้ว
เขาไปหาอาบน้ำพร้อมเขาเตรียมของไปอาบน้ำเขาก็สินอนเล่นอยู่หั่น
อืม
บ่าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ป๊าดอีแม่มาจากไสนี่
มาตาบ้านโคราชนี่
บ้าน
มาจาก
แหละบ้าน
แหละ
โคราช
นี่บ้านอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ
ทางโรงเรียนบ้านบุ
บ้านบ้านตลาด
ได้อีหยังมาสู่ลูกกินก่อ
เออผัดหมี่ก็ส้มตำ
โคราช
ป๊าด
แล้วก็ก็เก็บมาจากต้น
ผัดหมี่ส้มตำเลยบ่แม่
ไม่ไหม้นี่ละก็นี่ต้อยจากต้นแล้วก็มาเลย
เตี้ย
ส้มตำ
โอ
อ่ะกินเลยค้รับลูกนี่ถ้าท่านมันร้อนแม่ย่านมันเย็น
กินเลยลูกร้อนๆเสร็จแล้วนี่แม่
ป๊าดน้องอีแม่เราเมตอัน
ครับ
ผัดหมี่ส้มตำสู่ลูก
นี่เดี๋ยวมาพัดเตรียมเครื่องมาจากนู่นเลยลูกเตรียม
ยกขั้วมาเลยมันนี่
เลี้ยงหมดวงเสียมีหกเลยนี่นี่พี่น้อง
เครื่องมาจากบ้าน หมดหมดรถหมดเลยค่ะลูก ใช้กินกับมาโลด
ป๊าดโถ่
ตักเอาเลย
ซ่อนหลายซ่อนหลาย
ไปไหมไปอาบน้ำมาฉันไหม ไปสิ ไปกำลังจะพาไป
เอาจารย์อาจารย์มาอาจารย์มา
แม่บ้านก็หวังจะจะกินหมี่นี่แหละ
เอาคือฮ้อนแท้
อาจารย์มาใส่ให้ลูก
กินด้วยถะหลังก็ได้
แล้วแล้วอาจารย์มาใส่ให้ลูก
อ๊าดโถ่
ได้แล้วได้แล้วอาจารย์มาใส่ให้ลูก
<coughs>
ไหน
อาจารย์มาใส่ให้ลูก
เออไม่ต้องรีบนะแม่
จะพาไปอาบน้ำมันร้อนเนาะ
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
ตามไปใส่
เอาอยากไปอาบน้ำ
นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ
ไปอาบแล้ว
ก่อนที่ทำการแสดง
อาบเต้นมานี่
ฮ้อนเติบแต่ก็บ่ฮ้อนครับดอกพี่น้อง ฮ้อนอยู่แต่ว่าก็พออยู่อยู่นะครับ
ยับเต้นจักหน่อยนะ
แต่บ่ได้เย็นสบายเลยนะ
ยับเต้นมันประตูอันนี้จังสิ
ครับพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บหลายครับ